ผมเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้า ตอนที่ผมอยู่ม.4 ผมได้มีโอกาสเดินทางไปเรียนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศอเมริกาถึง 10 ปี ก่อนที่ผมจะกลับจากอเมริกามาที่ประเทศไทย ผมได้มีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้า และผมได้มีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ จากเด็กใจแตกหนึ่งคนที่สิ้นหวัง จากคนหนึ่งคนที่พยายามหาความสุข และความเพลิดเพลินของโลกใบนี้ ผมได้พบความสุขที่แท้จริงในองค์พระเยซูคริสต์ และตั้งแต่ปี 2016 ผมจึงตัดสินใจที่จะอยู่เพื่อพระองค์ ผมได้เริ่มต้นเปิดเพจ Bright Romance แสงสว่างแห่งรักที่แท้จริง แล้วก็ได้เริ่มทำเพจนี้จากแพลตฟอร์ม Facebook ภารกิจของเราได้เริ่มต้นโดยการทำคลิปไวรัล มันมีอยู่คลิปวิดีโอหนึ่งที่ชื่อว่าคลิปวิดีโอที่ทุกคนต้องดูก่อนตาย คลิปนี้ได้ไวรัลไปถึงคน 7 ล้านคนในประเทศไทย ในช่วง 2 เดือนแรกที่เราปล่อยคลิปนี้ออกไป มีคนมากมายที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้า ได้อธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์หลายพันดวงวิญญาณที่ได้กลับใจใหม่และต้อนรับพระเยซูคริสต์และคลิปนี้ไวรัลต่อไปจนพี่มดดำเชิญผมไปออกรายการแฉ
มีชีวิตครอบครัวที่ดี แต่ปลายทางทุกคนต้องตาย
หลังจากผมออกรายการแฉ ก็มีคริสตจักรมากมายที่ติดต่อเข้ามาในเพจ เพื่อเชิญผมไปประกาศข่าวประเสริฐในวาระเทศกาลต่างๆ ตั้งแต่ท้ายปีของ 2016 ผมก็เดินทางทั่วประเทศไทย ในขณะที่ผมประกาศข่าวประเสริฐในประเทศไทย ผมก็เริ่มได้มีโอกาสสร้างสาวกในกรุงเทพมหานคร ผมก็เริ่มต้นจากการทำกลุ่มที่บ้านดีดกีตาร์โปร่งกันอยู่แค่ 3-4 คน แต่เริ่มมีการนมัสการพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เทลงมา จนทำให้คนมากมายถูกเปลี่ยนแปลงชีวิต จากสาวกกลุ่มเล็กๆที่บ้านของแม่ผมนั้น เพียงแค่ 4-5 คนเราเริ่มที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐ จนบ้านของคุณแม่ผมนั้นก็มีคนมาต่อคืนเนี่ยประมาณ 30-40 คน จนป๊าป๊าก็เริ่มบ่นว่าทำไมมีคนเข้ามาอธิษฐานนมัสการเสียงดังจัง และนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มที่จะขยายไปเช่าสถานที่เพื่อเป็นที่ทำรอบนมัสการที่สามารถรองรับคนรุ่นใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม จาก 6 คนกลายมาเป็น 30 คนกลายมาเป็น 50 คน จนกลายมาเป็น 100 คน ห้องประชุมที่เราได้ใช้ที่รัชดานั้นก็เต็ม จนหลังจากนั้นเราก็เลยต้องตัดสินใจที่จะขยายไปในที่ที่ใหญ่กว่าเดิม และพอจบปี 2019 โควิดก็มา ในช่วงเวลาที่คนมากมายสิ้นหวัง เราก็เลยสร้างภารกิจที่ชื่อว่าแจกข้าวเล่าข่าวประเสริฐ เราออกไปแทบจะทุกวัน มีคนมากมายเป็นพันๆหมื่นๆได้ยินเรื่องราวข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ target ลุยทั้งหมด 50 ชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานคร เราจึงไปเช่าตึกที่รามอินทราซอย 32 เพราะเราคิดว่าที่นั่นจะสามารถจุคนได้ถึง 300 คน ปี 2020 ตึกที่เราประชุมที่รามอินทราซอย 32 มีคนมาถึง 350 คน เป็นวันที่แออัดที่สุด พระเจ้าก็ตรัสกับผมว่าถ้าภาชนะของเจ้าเล็กเกินไปที่เราจะเทเพิ่ม เราก็จะไม่เท แต่ถ้าเจ้ายอมที่จะขยายถุงหนังของเจ้า เราจะเติมถุงนั้นให้เต็มและล้นออกมา เราจึงมองหาสถานที่ใหม่ แล้วเราก็ย้ายมาที่พระราม 9 ตรงสี่แยกรามคำแหง ที่นี่สามารถจุคนได้ถึง 500 คนต่อ service เราใช้เวลาแค่เพียง 7 เดือน ตอนนี้ที่ประชุมณปัจจุบันของเรา มีคนเข้ามา 500 up ถึง 600 คนในบาง service และพระองค์ได้เท พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นั้นเผาและสัมผัสชีวิตของคนรุ่นใหม่พวกนี้พี่น้องผมเชื่อว่าวันเวลาขององค์พระเยซูคริสต์นั้นใกล้เข้ามาแล้วอีกไม่นานเกินรอเราจะได้เห็นหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยตาเนื้อของเราและผมเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดที่จะล้ำค่ายิ่งกว่าการสัตย์ซื่อและทำสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกให้เราทำบนโลกใบนี้ให้สำเร็จสมบูรณ์รถบ้านเงินทองเราไม่สามารถเอาขึ้นไปบนสวรรค์ได้มันไม่มีค่าเลยบนแผ่นดินสวรรค์แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถนำขึ้นไปบนสวรรค์กับเราได้คือจิตวิญญาณของคนที่เราประกาศได้เขารอดและมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ครั้งนี้เราย้ายมาที่พระราม 9 ซอย 57 ซึ่งเราเซ้งตัวอาคารเข้ามารีโนเวท ในสถานที่นี้เราสามารถจุคนได้ถึง 2,000 คนต่อ1 service และเรามีห้องสำหรับเด็กทารกเรามีห้องสำหรับเด็กวัยเรียนรู้และเรามีสนามออกกำลังกายข้างนอกเพื่อให้เด็กได้ทำกิจกรรมต่างๆและได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้าตอนนี้ตัวอาคารของเราก็ได้มาถึงการก่อสร้างรีโนเวทและใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นแล้วแต่เรากำลังขาดงบประมาณอยู่3ประการ 1. เราจะต้องติดตั้งหม้อแปลงและระบบไฟใหม่ประการที่2เราจะต้อง ติดตั้งแอร์หรือเครื่องปรับอากาศเพื่อให้พี่น้องได้มีแอร์ในที่ประชุมและประการที่3เราจะต้องทำระบบบำบัดน้ำเพื่อให้ห้องน้ำระบบสุขาภิบาลต่างๆสามารถใช้ได้เป้าหมายของเราคือเราตั้งใจว่าเราจะเปิดตัวอาคารใหม่นี้ในปี 2023 แต่เราจะเปิดเดือนไหนนั้นขึ้นอยู่กับว่าความพร้อมของการปรับปรุงตัวอาคารนั้นจะเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่พี่น้องคนไหนที่กำลังดูคลิปนี้และพระเจ้าเคลื่อนใจท่านท่านสามารถเริ่มต้นง่ายๆโดยการอธิษฐานเผื่อพวกเราเพื่อให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จก่อนวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาแต่หากใครก็ตามที่ได้เห็นคลิปนี้และพระเจ้าแตะหัวใจท่านพระเจ้าสัมผัสหัวใจของท่านท่านสามารถมีส่วนร่วมในการหว่านเข้ามาในดินนี้หากพระเจ้าเรียกท่านท่านสามารถถวายทรัพย์ของท่านเข้ามาภายใต้ช่องทางข้างล่างนี้นะครับและขอพระเจ้าอวยพรท่านข้าแต่พระเจ้าลูกขอพระองค์เมตตาเท คลังฟ้าสวรรค์ของพระองค์เปิดหน้าต่างแห่งพระพรของพระองค์สัมผัสทุกมือที่ถวายด้วยหัวใจยินดีขอพระองค์เทลงมาแบบยัดสันแน่นพูนล้นลงสู่ทุกคนที่มีหัวใจแบบกษัตริย์ดาวิดที่รักและอยู่เพื่อพระเจ้าและรักในเรื่องของพระนิเวศของพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ปกป้องธุรกิจการงานสุขภาพและครอบครัวและทุกสิ่งในชีวิตของเขาขอให้จำเริญและเกิดผลและเต็มไปด้วยชีวิตของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงมาและเยี่ยมเยียนพวกเขา ลูกขออวยพรพวกเขาในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ